วันนี้จะพามากินร้านไหนเนี่ย
จริงๆอ่ะพี่พาแก้วเดินเลยมาแล้วแหละ แท้ๆนี่ไงครับก๋วยเตี๋ยวโอ่งกังมอนแฮ่
โอ่งมังกรเฮ้
ถูกแล้ว
ถูกแล้วโอเค
ตอนนี้อยู่ที่ไหนราชบุรี
ตอนนี้เราอยู่ราชบุรีนะอุ้ยสวัสดีกล้องหน่อยสิคะ
อ้าวมีกล้องด้วยเหรอ
ไม่รู้เลยว่ามีแต่ว่าไมค์อยู่ตรงนี้
ไม่รู้ ติดไมค์ไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้เปิด
ใช่
เปิด
เปิดเรียบร้อยแล้ว
นะครับวันนี้ก็เราจะมาผ่อนคลายให้ใจเย็นด้วยก๋วยเตี๋ยวร้อนๆตอนเที่ยงแบบนี้แล้วบอกเลยว่าร้านเนี้ยร้านเด็ดร้านดังของราชบุรีเลยมีความเป็น
ตอนเที่ยง
signature มีความขวัญราชบุรีมันคือโอ่งมังกรเอกลักษณ์ของราชบุรีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
อารมณ์เหมือนเราโดดงานเหมือนกันนะวันนี้
ไม่โดนเรามาทำงานแก้วเรามาทำงานปกติเรารีวิวเราคือนักรีวิวไงปกติรีวิวรถ
หรอ อ่ะ วันนี้เรามารีวิว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เรามารีวิวก๋วยเตี๋ยวแล้วหลังจากเนี้ยเรานอกจากรถแล้วก๋วยเตี๋ยวเราก็จะรีวิว everything เลย
จะบอกว่าถ้าไม่บอกว่าอยู่ตรงนี้ก็คือรู้สึกว่ามันใกล้มากนะจากร้านเราอะ
ใช่ปะ
มาแป๊บเดียวแล้วก็แยกเจดีย์หักเลยแยกเจดีย์หักมาแค่แบบโลนึงซ้ายมือถึงแล้วแล้วก็คือเด่น
อืม จะเห็นป้ายสีเขียวเด่นเป็นสง่า
เด่นมากแต่เมื่อกี้เดินมาคือไม่เห็น ยังไงยังไงสิยังไงสิ
เห็น ไม่เห็นกล้องเห็นป้ายแล้วแหละแต่แบบว่าแกล้งให้แก้วเดินมาอีกหน่อยดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น
อ๋อ
feel แบบศูนย์อาหารเป็นแบบ food court มีของกินของฝากนะเยอะแยะเยอะเยิง
เอาจริงๆแล้วนี่เขาแบบมีแบบว่า Delivery ด้วยนะ
ใช่เขาร่วมกับ
แต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตมาแบบเขาเรียกว่านั่งกินดีกว่า
นั่งกิน เพื่อให้สัมผัส
กินบรรยากาศ
บรรยากาศ
บรรยากาศบรรยากาศ
ดูเลยว่าโอ่งมังกรก๋วยเตี๋ยวโอ่งก็คือทุกอย่างก็เป็นโอ่งหมด
ทุกอย่างเป็นโอ่งหมดเลยใช่ดูสิ
อันนี้ก็เป็นตะเกียบที่ทำมาจากโอ่ง
ช้อนนี่ก็ตีมาจากโอ่งนะ
น้ำปลานี่น้ำปลาหมักในโอ่ง
หมักในโอ่ง
เป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ทำมาจากโอ่ง
ใช่พอกดออกมาแล้วปุ๊บ
เหรอ แกจะใช้ทุกอย่างไม่ได้
กลิ่นโอ่ง
<laughs> แกจะใช้ทุกอย่างกับพี่ไม่ได้
ชอบอย่างหนึ่งคือเขามีแอลกอฮอล์ทุกโต๊ะเลยนะ
ทุกโต๊ะคือแบบทุกโต๊ะ
ไม่รู้กล้องเห็นหมดไหมแต่คือทุกโต๊ะเลยอุ๊ยเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวคือเขามีข้าวด้วยคนดูงงว่ามองอะไรมองป้ายมองป้ายนะคะ
มองไปมีข้าวไม่เห็นข้าวหมูย่างน้ำตก
มีข้าวด้วย
ข้าวหมูจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว ยินดีค่ะเดี๋ยวเราหาโต๊ะหน่อยนั่งไหนดีจะนั่งนั่งด้านในหรือนั่งด้านนอกดีตากล้องนั่งไหนดีไหม
เดี๋ยว ข้างข้างนอก ข้างนอกเออข้างนอกดีกว่า
นั่งข้างนอกดีกว่าเนอะ จะได้แบบเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
ใช่สว่างสว่าง
ช่วงนี้
ใช่แล้ว
ขาดไม่ได้เลยแมสนะคะก็ขอความร่วมมือใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะตามเรามา
อือฮึ
รับประทานก๋วยเตี๋ยวเน้นเลยนอกจากตอนที่รับประทานอยู่ก็
สวมแมส ตลอดเวลา
สวมแมสให้ด้วยนะคะ
แต่ถ้าคนไหนที่มีความสามารถพิเศษแบบมากๆสามารถใส่แมสไปด้วยแล้วรับประทานไปด้วยถ้าทำได้ก็ทำเลยได้
เออ เราก็ไอ้นี่ไงตัดตรงนี้ไงแล้วเราก็อ้าปากแล้ว
ตัด เราจะใส่แมสทำไมแก้วรู้เปล่าว่าโอ่งทำมาจากอะไร
โอ่งทำมาจากอะไรคะ
โอ่งทำมาจากหัวใจ
ทำไมอะ
เพราะว่าหัวใจผมแตกสลายไปแล้วค่ะมุง แตกสลายไปเป็นเสี่ยง
ใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงเสียง
เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาชุดเซตสองครับ
<laughs>
ก็จะมีเส้นให้ห้าเส้นนะคะ มีเป็นเกาเหลาชามใหญ่ให้ แล้วก็จะมีแคบหมู มีถ้วยแบ่งให้นะคะ
ครับ
ครับผม
แล้วต้มยำข้างหลังคืออะไร
อ่าคือให้เลือกน้ำเกาเหลาได้ค่ะมีน้ำตกน้ำแดงไก่ตุ๋นต้มยำน้ำใส
อ๋
อ๋อมี
หรือว่า
อ
มีสี่น้ำ
น้ำฟรีสององค์นะคะ
แก้วเอากระเจี๊ยบแก้วหนึ่ง
เอาอะไรดีอะเอาเก๊กฮวยแล้วกัน
เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไป แล้วจะบอกว่าราคาดีมาก
เซเชลหยอก
เซตทู
หยอก
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อะไรบ้าง เส้นห้าเส้นเลย แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละ
ใช่แล้ว
เป็นเกาเหลา
เกาเหลาใช่
ชามใหญ่เลย แล้วก็มีน้ำให้สองโอ่ง จะบอกว่าเขาเรียกว่ามากันเป็นครอบครัว
น้ำถ้วย
แนะนำให้สั่งแบบนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ่ายรูปได้ค่ะ มันเหมือนอารมณ์แบบ signature ด้วย
แต่คือถ้า
แล้วมันคุ้มด้วย
เออถ้ามาเยอะกว่านี้มันจะมีแบบที่แบ่งครึ่งแบบนี้ด้วย
นี่นี่คืออันเนี้ย
สองน้ำ
ใช่เราเลือกได้สองน้ำเลยจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่เป็นเซตอย่างเดียวพี่ชานนท์ก็คืออีกหน้านึงของเขาว่าคือเป็นอาหารจานเดียวแล้วจะบอกว่าราคาคือพื้นๆแบบ
ใช่ เป็นมิตรมาก
ใช่ราคาเป็นมิตรราคาปกติอันนี้มาแล้ว
แท้แดน
อันนี้เมื่อกี้เราสั่งเกี๊ยวเพิ่มไปเนาะอันนั้นเป็นแคบหมูที่อยู่ในเซตนั่นเองถ้วยแบ่งด้วยใช่แล้ว
แคบหมู และถ้วยแบ่ง ถ้วยแบ่งกินสองคนจ้าอันนี้คืนจ้าอ๋อ
เอ้ยของของตากล้องค่ะ
นี่ได้อาหารว่างมาสามอย่างนะครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรากินอาหารว่างก่อนเป็นการรองท้อง
เราลองชิมก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสตอนกินนะ ร้อนร้อนหรือเปล่า
โอ้โหควันขึ้นขนาดนี้
ว่า ว่า ตลกได้ได้หนึ่งยิ้มได้หนึ่งกลุ่ม
ได้หนึ่งยิ้ม อุ๊ย
จบสิ
คิมิโนโตริโตรินะได้ใช่ไหมนะ
แค่หยิบตะเกียบแก้ว ไม่ต้องโต๊ะทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ได้ลูกแก้ว
พี่ชานนท์รู้ป่าวว่าแก้วเกิดที่
อ่ะ
ราชบุรี
จริงปะเนี่ยอยู่อำเภออะไรอย่าบอกนะ
ใช่ คนสวยโพธาราม
งั้นพี่ก็ต้องเป็นคนงามบ้านโป่งแล้วแหละ
และนี่
โอ่งมังกร
วัดขนอนหนังใหญ่
ตื่นตาตื่นใจทำงาม
ตลาดน้ำดำเนิน
เพลินขังข่าวร้อยล้าน
ย่านอีสกปาดีนะคะก่อนกินขออนุญาตหนึ่งแชะขอโทษนะคะพอดีว่าเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ประจำบอยรถบ้าน
เออ
อันนี้คือเป็นน้ำตกชิมน้ำก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวซาว เอ เอส เอ็ม อาร์
จุดเด่นของเขาอ่ะนี่เลย
ลูกชิ้นนับซิได้กี่ลูก
แก้ว แก้วไม่เห็นความใหญ่ของโอ่งเหรอเหมือนใส่โอ่งมาให้กินแล้วนะเนี่ย
เอาหน้าลงไปทาบว่าระหว่างโอ่งกับหน้าอะไรใหญ่กว่ากัน
นี่คือมือ นี่คือมืออันเล็กของผู้ชายตัวเล็กๆและนี่คือจานก็คือสองมืออะ
สามแล้วเนี่ยเอาของแก้วรวมไปด้วย
เออใหญ่มากเอกลักษณ์ของเขาจุดเด่นของเขาก็คืออันนี้เลย
โอ่ง
น้ำก็เป็นโอ่ง
นี่แล้วนี่เป็นไง
มีสกรีน
มีสกรีนด้วยนะคะ
ขออนุญาตชิม
อร่อยไหม
ยัง
โอเค
เออ
ไฟต้องส่งเอ่อคนตัดต่อใส่ไฟปรึ้งตรงนี้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะรีวิวนิดนึง
อร่อย มันกลมกล่อมมากๆแก้วคือถ้าคนกินน้ำตกจะรู้
และแน่นอนว่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าจะชอบบอกเราว่าชิมน้ำก่อนอย่าเพิ่งปรุง
ถ้าคนไม่ชอบกินเผ็ดอ่ะคือกินได้เลยแต่พี่ชอบเป็นคนแซ่บไงเติมพริกนิดนึงนะ
อืม ได้
เกี๊ยวเหรอ
โหยเอาใหม่กรอบเราต้องแบบว่าได้ให้เสียงได้ยินด้วยกัดในกัดใน
เปลือกกรอบไง
แก้วขออนุญาตให้พี่ชานนท์หยิบช้อนกลางให้หนึ่งคัน เดี๋ยวจะเอามาตักเส้นค่ะ อันนี้คือจะบอกว่าดีมากนะก็คือเขามีกระบวยมาให้เราใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเป็นช้อนกลางของโอ่งได้แล้วเราก็ตักเส้นก็คือเลือกเลยลองคิดเล่นๆเมื่อกี้อ่ะก๋วยเตี๋ยวสามสิบห้าบาทหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ ใช่
สามห้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่อ่ะ
สามห้าคูณเจ็ดได้ไงแก้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็สามห้าคูณอ๋อคูณห้าขอโทษ
ก็คือเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ่าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็อันนี้ด้วย
นี่ทำไมกินเล็กเร็วขนาดนั้นวะไม่ทำไมกูเก่งขนาดนั้นอะ
ก็คือจะบอกว่าชุดเซตเซตเนี้ย
เล็กเร็วมาก
เฮ้ยร้อยเก้าเก้าใช่ไหมอันนี้คือร้อยเจ็ดห้าแล้วน้ำยี่สิบบวกไปอีกสี่สิบได้เท่าไหร่
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยสิบกว่าบาทแล้ว
ใช่
แล้วก็อันนี้อีกก็คือชุดร้อยเก้าเก้าอ่ะคุ้ม
คุ้มเอาอะไรไม่คุ้ม
คุ้มเลยเพราะอันนี้เราสั่งแยกถูกปะ
ใช่
เออคุ้มเลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นเดียวกับรถที่บอยรถบ้าน
เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
พี่
น่ากินมาก
เมื่อกี้หนูขายร้านเราอยู่นะ
แค่กินเส้นเล็กปะ พี่ขอเส้นเล็กแหละ
ไม่เอา หนูเอาวุ้นเส้นก็ได้
วุ้นเส้น
เออ
ใช่เพราะว่าวุ้นเส้นน่ะไม่อ้วน
อย่าลืมบอยรถบ้านนะคะ
รสชาติที่พี่ใส่ไปแล้วดีมาก
ตั้งแต่นั่งกินมาเนี่ยลูกค้าเข้าร้านไม่พักเลยนะ
แล้วแก้วรู้
ถ้าเราช้ามามาช้ากว่านี้นิดนึงอะคือแบบน่าจะไม่มีที่นั่ง
ใช่แล้วแก้วรู้ไหมว่าตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายอ่ะหาผู้ชายใหญ่ยาวหาผู้ชายถูกใจไม่มี จริงๆอร่อย
พี่ชานนท์รู้ปะว่าลูกชิ้นที่ร้านเนี่ยเขา import มาจากเมืองนอก
เฮ้ย ไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่ทัน
<laughs> และนี่นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรีแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากถามว่าเอกลักษณ์ของร้านพี่คืออะไร
เอกลักษณ์ของที่ร้านนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของราชบุรีก็คือโอ่งมังกรราชบุรีค่ะ
แล้วเมื่อกี้เนี้ยแอบเห็นในเมนูใช่ไหมแก้วที่มันเป็นเมนูเท่าไหร่นะ
ใช่แล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเคยมีคนกินคนเดียวหมดไหม
ค่ะ เอ่อเคยไหมก็มีคนเคยมาลองนะคะหนึ่งท่านแต่ว่าไม่หมดค่ะ
ไม่หมดเพราะว่ามันใหญ่มากเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผ่มสั่งไปร้อยเก้าเก้าก็แค่แบบ
ค่ะ เพราะมันใหญ่มากใช
สามคนยังแบบ
ไม่
ค่ะ
ยังเหลืออยู่เลยอะต้องเอาใส่ถุงกลับบ้านแต่อร่อยมากชอบรสชาติมาก
ค่ะ
แต่ความเอกลักษณ์คือโอ่งมังกรจริงๆเลยอะดูดิ
ใช่ค่ะ
อยู่ในโอ่งหมดเลยโต๊ะก็รองด้วยโอ่ง
ค่ะ ค่ะ
รสชาติดีมากๆเดี๋ยวให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อร้านหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้ามาที่ร้านนะคะก็มาที่เจดีย์หักนะคะร้านจะอยู่เยื้องๆกับเจดีย์หักตรงข้ามกันค่ะแล้วก็ร้านจะเปิดประมาณหกโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นนะคะเบอร์โทรที่ร้านก็ศูนย์แปดเก้าสองห้าสี่หกสี่ห้าหกค่ะพี่อ้อมนะคะ
กินไม่หมดค่ะ แล้วยังไง
ไม่หมดจริงๆ
ยอมก็คือต้องห่อกลับบ้าน
กลับบ้าน แพ็กเกจกันกลับดีนะเส้นเขาจะให้ใส่กล่องส่วนน้ำเขาจะให้ใส่ถุง
ดีดีเวอร์
ดีมาก
อันนี้คือกลับไปกินต่อได้ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ช้อนกลาง
เออ ใช่แล้ว
แล้วรู้ไหม ก่อนจากกันขอเมาส์นิดนึงว่า
ว่า
พี่ชานนท์รู้ไหมว่าทำไมแกเอาคันนี้มา
นั่นน่ะสิพี่ยังงงอยู่ว่าทำไมแกถึงเอาออติสมา
แล้วนั่งสบายไหม
มาก
เป็นรถเก๋งขนาดกลางที่บอกเลยว่าถ้าใครอยากขยับไซส์เพราะว่าเครื่องเขาว่า
อือฮึ
หนึ่งจุดหก แล้วบอกเลยค่ะนี่ประหยัดน้ำมันนะ เพราะอะไรนี่ค่ะ เป็นตัว ซี เอ็น จี ซึ่งจากโรงงาน
เป็นซี
ปลอดภัยแน่นอน
เอ็น จี จากโตโยต้าเลย
ใช่แล้ว
เพราะว่ามีเพจมาให้แบบนี้ก็คือซี
นี่เลย
เอ็น จี จากโรงงานประหยัด
tie-in นิดนึงแล้วบอกเลยว่าเมื่อกี้เติมมาเท่าไหร่
เติมน้ำมันไอ้เติม ไม่ถึงสองร้อยสองร้อยมีทอน
ร้อย ร้อยสี่สิบอ่าใช่สองร้อยมีทอน แล้วคือแบบไปกลับสาขาเราที่ลาดลีหรือว่าจะกลับเพชรบุรีก็คือสบายมากคันนี้
สบายมากสองร้อยก็คือไปกลับเรื่อยๆได้เลย
เหลือๆเลยแล้วข้างในอ่ะ นั่งเป็นไงขามา
สบายมากนั่งข้างหลังก็คือเป็นคนนั่งแทบจะหลับเลยเบาะผ้านั่งนุ่มสบาย
แล้วตอนนี้คือขากลับกินท้องอิ่มหลับแน่
ก็จะนอน นี่ถือว่าเป็นการทำงานพี่จะไม่หลับเวลางานแก้วพี่ไม่เคยอู้งานพี่รักการทำงานอันนี้มากจริงๆจากใจ
หนูก็เชื่อใจนะ
ถ้าของกินเยอะมากเลย
ตรงนี้
ใช่
คือตรงเนี้ยด้านหลังกล้องเนี่ยมีร้านอื่นอีกเยอะมากว่าง่ายๆถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะแบบว่ากินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ดูตรงนี้ได้เลยเหมือนอารมณ์เป็น
ใช่
food court เล็กๆของตรงนี้เลยเนาะ
จริงมาครบจบที่ตรงนี้ได้เลยมีของคาวของหวาน
เหมือนที่บอยรถบ้านเหมือนที่บอยรถบ้านเลยค่ะ
เพราะว่า
มีครบจบทุกรุ่นไม่ว่าจะรับซื้อขายหรือว่า
จริง
turn รถมือสองนะคะครบเครื่องเรื่องรถมือสอง
พร้อมบริการลูกค้าทุกคน
อยากดูรีวิวรถสามารถตามไปดูได้ใน YouTube ช่องบอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะ
อยากดูรูปภาพสามารถไปตามดูได้ที่เพจ Facebook บอยรถบ้านทุกสาขาเลยจ้า
เอาละวันนี้กลับบ้านไปทำงานกันเถอะเอ้ยกลับบ้านไปทำงานกันเถอะกลับไปทำงานที่ร้านกันเถอะค่ะเอาพี่ไม่ตอบ
ปะกลับก็ได้
พี่ไม่จบให้หนู และนี่นะคะ คนที่บอกว่าไม่หลับ
ที่จะไม่หลับเวลางานแก้ว
คุณชานนท์ค่ะ ของเยอะมากด้านหลังก็คือใส่มาหมดรถเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้เขานอนได้อีกนะคะนี่